ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกัน ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในบ่ายวันอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยจะได้ เรียนรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะสอนเราเนี่ยคืออะไรผ่านทางพระวจนะของพระองค์ พี่น้องครับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงหัวข้อที่เราอยากจะแบ่งปันเนี่ยนะครับผมอยากจะ เป็นพยานถึง เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเรื่องที่ผมจะแบ่งปันตอนแรกเนี่ย น่าจะเป็น คำตอบให้กับหลายๆท่าน นะครับ เพราะผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ มีอยู่ในพระคัมภีร์ นะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับพวกเราทุกคน ชีวิตของเราเนี่ยนะครับบนโลกใบนี้เนี่ย ถ้าเรามองดูเนี่ยเราจะพบว่ามันก็เปรียบเหมือนกับ การที่เราเดิน จากหุบเขาลูกหนึ่งเนี่ยไปอีกหุบเขาอีกลูกหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเรามากเลยก็คือว่า เรามีความเข้าใจว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยจะเป็นชีวิตที่ปราศจากปัญหา นะครับ แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาเนี่ยเราถึงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าส่งปัญหาเหล่านั้นเข้ามาหาเรา เพื่อให้เราเป็นคนที่ ผ่านการทดสอบที่พระเจ้าต้องการจะทดสอบเรานะครับ ตรงนี้ผมเลยอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก่อนว่าตรงนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจของเราเอง แต่ถ้าเราศึกษาในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบว่าพระเจ้าไม่ได้มีน้ำพระทัยอย่างนั้นเลย เพราะพระองค์คือพ่อของเรา พระองค์ปรารถนาที่จะให้เรามีความสุขในชีวิต ทั้งบนโลกนี้และในโลกหน้า นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามองดูเนี่ยเราจะพบว่าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกใบนี้เนี่ย เหมือนกับการที่เราเดินจากหุบเขาหนึ่ง ไปอีก หุบเขาหนึ่งมันจะมีอยู่2ตำแหน่งที่เราจะต้องสังเกตดูนะครับก็คือว่า เราอยู่ในระหว่างหุบเขา นะครับกับเราอยู่บนยอดเขา ทีนี้เนี่ยอยากจะให้เราเข้าใจแบบนี้นะครับว่า ชีวิตของเราเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ย พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้กับเราอยู่แล้ว เพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไปอยู่บนยอดเขานะครับ อันนี้ไม่ใช่วันที่เราไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แต่ว่าเป็นวันที่เราอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขาแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายังอยู่ที่ หุบเขาอยู่ นะครับ อยากให้เรามาดูในคำสัญญาของพระเจ้านะครับในเยเรมีย์บทที่29ข้อที่11นะครับ พระเยโฮวาตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยาก เพื่อจะให้อนาคตตามที่คาดหมายไว้แก่เจ้า ไม่บ่อยนะครับในพระคัมภีร์ที่เราจะเห็นว่า มีคำว่าพระเจ้าตรัสว่านะครับแต่นี่คือการที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้ทรงดลใจ ให้ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนถ้อยคำที่พระเจ้าต้องการจะสื่อกับเรา นะครับตรงๆเลยว่าพระเจ้าเนี่ยตรัสว่านะครับ พ่อเนี่ยรู้แผนงานที่มีไว้ให้กับลูกนะ เป็นแผนงานเพื่อสันติภาพไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยาก เพื่อจะให้อนาคตตามที่คาดหมายไว้แก่ลูก นี่คือคำสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปอยู่บนยอดเขา นะครับคือเราจะเป็นคนที่ชอบธรรม เราจะเป็นคนที่แข็งแรง เราจะเป็นคนที่มั่งมี เราจะเป็นคนที่บริบูรณ์ด้วยสิ่งต่างๆที่ดีในชีวิต สมบูรณ์แบบ นะครับเราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยอยู่กับพระเจ้าด้วยความภาคภูมิใจ ว่าเราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำแล้วอย่างสำเร็จ และเราก็ เติมเต็มสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราเนี่ยให้สมบูรณ์แบบแล้วเราก็ไปอยู่กับพระเจ้าด้วยความภาคภูมิใจ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้า ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกคน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น เรายังอยู่ในหุบเขาอยู่ นะครับแล้วก็หลายครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตของเรามันถึงจะมีปัญหามากมายเหลือเกิน เดี๋ยวก็สุขภาพบ้าง เดี๋ยวก็การเงินบ้างเดี๋ยวก็ความสัมพันธ์บ้าง นะครับ อยากจะให้เราเข้าใจแบบนี้นะครับว่าพระเยซูเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วว่าในโลกนี้เนี่ยเราจะเผชิญกับปัญหา แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว ตรงนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับ พระเยซูต้องการจะบอกกับเราว่า ในโลกใบนี้เนี่ยเราต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจแล้วยิ่งเราเป็นคริสเตียนเนี่ยอาจจะมีบางท่าน ไม่เห็นด้วยกับการที่เราเป็นคริสเตียน ที่อาจจะทำให้เราเสียใจมากก็อาจจะเป็นจากคนในครอบครัวของเราเองที่อาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเดินบนเส้นทางสายนี้ นะครับก็เลยมีการต่อต้านมีการ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มาจากสังคมภายนอกแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผมอยากจะให้พี่น้องลองมาดูใน พระธรรมโรมบทที่8นะครับในข้อที่28นะครับ เรารู้ว่า พระเจ้าทรงร่วมมือกับคนทั้งหลาย ที่รักพระองค์ ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบให้กับเรา นะครับว่าพระเจ้าเนี่ย จะทรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตาม เวลาที่ผม มีปัญหาในชีวิตเนี่ยคุณแม่ของผมก็มักจะหนุนใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยตอนที่เราอยู่ในปัญหาเนี่ยเราอาจจะ รู้สึกว่า พระเจ้าอยู่ห่างไกล เพราะว่าเราเป็นเนื้อหนังใช่ไหมครับเราอาจจะมีความอ่อนแอมีความจำกัดในด้านต่างๆแต่ถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเนี่ย เราจะมีกำลังใจในการก้าวต่อไปและพระเจ้าก็สัญญาว่าพระองค์ทรงร่วมมือกับคนทั้งหลายที่รักพระองค์เนี่ย เพื่อให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง นะครับอยากให้สังเกตคำว่าในทุกสิ่ง ก็คือว่าทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี สุดท้ายแล้วพระเจ้าจะทำให้เกิดผลอันดี ก็หมายความว่า ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยในโรมบทที่8ข้อที่28เนี่ย ก็สอดคล้องกับเยเรมีย์บทที่29ข้อที่11ที่บอกว่าพระองค์ทรงรู้แผนงานที่มีไว้ให้กับเรา ว่าจะเป็นแผนงานเพื่อสันติภาพ ในอนาคตที่เราคาดหมายไว้ นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้เรามองแบบนี้ครับว่าอยากให้เราเนี่ย ให้ความคิดจิตใจของเราเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับตัวของเราที่จะอยู่บนยอดเขา มากกว่าที่จะไปจดจ่อกับตัวของเราที่อยู่ในหุบเขาในเวลานี้ อันนี้คือหลักการ ที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้ นะครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงให้ ชัยชนะกับเราแล้วผ่านทางการเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อให้เราไปอยู่ในจุดๆนั้น ที่พระเจ้าอยากจะให้เราอยู่ นะครับแต่เราต้องทำส่วนของเราคือว่าเราต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเรา หลายครั้งเราเชื่อว่าพระเจ้าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อเราแต่เราไม่ได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อแสดงว่าเราเชื่ออย่างที่เราเชื่อจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติอย่างที่เราเชื่อจริงๆเนี่ย เราก็จะสามารถไปถึงจุดๆนั้นที่พระเจ้าอยากให้เราไปถึงได้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เรามองแบบนี้ครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในเวลานี้เนี่ยมันเปรียบได้กับลมมรสุมที่เข้ามาในขณะที่เราอยู่บนหุบเขา และพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงร่วมมือกับเรา เพื่อให้เกิดผลดีในทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ในช่วงบั้นปลายของเราเราจะได้ดีอย่างแน่นอน เมื่อเรารู้แบบนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลอีกต่อไปเพราะเรารู้ว่า เราจะไปถึงจุดๆนั้น ที่สมบูรณ์แบบได้ นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนเราผ่านทางพระวจนะของพระองค์ ก่อนที่เราจะศึกษาในหัวข้อที่เราจะต้องการศึกษากันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของข่าวประเสริฐแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ตอนที่2นะครับเพราะว่าเรากำลังศึกษาในพระธรรมจดหมายฝาก แล้วก็ไล่เรียงมาจนถึง1โครินธ์บทที่15แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันในข้อที่13กับ14 1โครินธ์บทที่15ข้อที่13นะครับ แต่ถ้าการฟื้นขึ้นจากความตายไม่มี พระคริสต์ก็หาได้ทรงเป็นขึ้นมาไม่ และข้อ14นะครับ ถ้าพระคริสต์ ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมา การเทศนาของเราก็เปล่าประโยชน์ ทั้งความเชื่อของท่านก็เปล่าประโยชน์ด้วย เราได้มีโอกาสศึกษากันถึงเรื่องของข่าวประเสริฐแห่งการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์ไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าในหัวข้อนี้เนี่ยมีอะไรที่ พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราไว้มากมาย ก็เลยมาต่อเป็นตอนที่2ในวันนี้นะครับ เราเห็นว่า ข้อพระคัมภีร์เนี่ยก็ได้เขียนย้ำถึงเรื่องนี้หลายครั้งใน1โครินธ์บทที่15และในข้อที่13กับ14เนี่ยก็เป็นการย้ำอีกว่าถ้าการฟื้นขึ้นจากความตายไม่มีเนี่ยนะครับ พระคริสต์ก็หาได้ทรงเป็นขึ้นมาไม่ และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงเป็นขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ การเทศนาของเราก็เปล่าประโยชน์ และความเชื่อของท่านก็เปล่าประโยชน์ด้วย ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่เราสอนกันอยู่ ที่เราแบ่งปันกันอยู่เนี่ย เราทำด้วยความเชื่อบนพื้นฐานอะไร นะครับบางครั้งเรา แบ่งปันเราสอนเราเทศนาเนี่ย บางทีเนี่ย ไม่ได้อยู่บนรากฐานของความเชื่อที่พระคัมภีร์ต้องการจะเน้นกับเรา นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูตามพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบว่าพระคัมภีร์เน้นมากเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการเทศนาที่เรามีอยู่ทุกวันนี้หรือว่าความเชื่อที่เราใช้อยู่เนี่ย จะต้องอยู่บนรากฐานของความเชื่อที่ว่ามีการฟื้นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันอยู่2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือเรื่องของการใช้ความเชื่อ นะครับ กับอันที่2ก็คือเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อกับการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ ทีนี้เราไปดูอันแรกก่อนก็คือว่าการใช้ความเชื่อ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินพี่น้องในพระกายเนี่ยพูดว่าเขากำลังใช้ความเชื่ออยู่ ในด้านต่างๆอย่างเช่น ใช้ความเชื่อในด้านสุขภาพ หรือใช้ความเชื่อในด้านการเงิน แต่พี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่า คำว่าการใช้ความเชื่อเนี่ย จริงๆแล้วมันคืออะไร แต่ก่อนผมเองก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงความหมายของการใช้ความเชื่อที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์เนี่ย เราจะได้ความสว่างอะไรมากมายหลายๆอย่างเลยเราไปดูก่อนว่า นิยามความเชื่อเนี่ยคืออะไร ในฮีบรูบทที่11ข้อที่1เนี่ยบอกว่าความเชื่อเนี่ยคือความแน่ใจในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เป็นความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะมีความเชื่อได้เนี่ยจะต้องมีความหวังก่อน ว่าสิ่งต่างๆที่เราคาดหวังไว้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วความเชื่อเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะครับ ความเชื่อเกิดขึ้นได้จากการได้ยิน และได้ยินพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความเชื่อเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบต่างๆกัน นะครับแต่ว่าทางหลักก็คือว่ามาจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่าน หรือเราได้ฟัง นะครับหรืออาจจะมาจากคำเทศนาของอาจารย์ ที่อิงตามข้อพระคัมภีร์ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรารับสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะให้กับเราเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยอยากให้เรามองภาพแบบนี้นะครับว่า พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยคือวิญญาณที่มีชีวิต นะครับเป็นความจริงเป็นกำลังใจเป็นคำตอบทุกอย่างให้กับเรา เป็นบ่อกเกิดของความหวังแห่งความเชื่อ เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราเนี่ย ก็ได้ผ่านส่วนประสาทของเรา เข้าไปที่ส่วนลึกที่สุดของเราก็คือวิญญาณของเรา นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกเลยคือว่าพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณเนี่ย ก็ได้เข้ามาถึงวิญญาณของเรา นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาโบสถ์ มาฟังสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ย ก็คือการที่เรารับพระวจนะของพระเจ้าหรือว่ารับพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปยังวิญญาณของเรานี่คือขั้นที่หนึ่งเลยเพื่อที่ว่าพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย จะได้ทำงานกับวิญญาณของเราเนี่ยให้เกิดสิ่งหนึ่งก็คือว่าเกิดความหวังขึ้นมานะครับ เราจะพบว่าหลายครั้งที่เรามาที่โบสถ์เนี่ยแล้วเราฟังสิ่งที่อาจารย์สอนพวกเราเนี่ย เราจะได้กำลังใจกลับไปเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหวังนะ เรายังไม่หมดหวังเรายังมีสิ่งดีรอเราอยู่ อันนั้นคือความหวังที่เกิดขึ้นนะครับอยากให้เรารู้ว่านั่นคือกระบวนการแรกที่พระเจ้าทำงานกับเราแล้วล่ะก็คือว่าพระวิญญาณของพระเจ้า ทำงานผ่านทางพระวจนะของพระองค์เพื่อให้วิญญาณของเราเนี่ยเกิดความหวังขึ้นมา ขั้นที่สองก็คือว่าเมื่อวิญญาณของเรามีความหวังเนี่ย วิญญาณของเราจะมีสิ่งที่ตามมาคือว่าจะมีความเชื่อ นะครับ ความหวังก่อให้เกิดความเชื่อ และขั้นที่สามเนี่ยคือขั้นที่หลายๆท่านอาจจะ ละเลยไปคือการ กล่าวสารภาพความเชื่อ เป็นส่วนที่เราต้องทำ ของเรานะครับเพราะว่าถ้าเรามีความหวังจากพระวจนะและเรามีความเชื่อจากพระวจนะ อย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอเราจำเป็นต้องทำในส่วนของเราด้วยคือว่า เราจำเป็นต้องสารภาพถ้อยคำแห่งความเชื่อออกมา พระเจ้าเนี่ยได้ทรงทำเป็นตัวอย่างให้กับเราในวันที่พระองค์ทรงสร้างโลกพระองค์มีความเชื่ออยู่ข้างในว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ต้องเกิดขึ้น ต้องมีดวงอาทิตย์ ต้องมีแม่น้ำต้องมีท้องฟ้า ต้องมีแผ่นดินและพระองค์ก็ใช้ความเชื่อที่อยู่ข้างในของพระองค์เนี่ย กล่าวออกมาเป็นคำพูดว่าจงมีสิ่งนั้นเกิดขึ้น นะครับ แล้วสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นตามที่พระองค์ทรงตรัส ตรงนี้ต้องการจะบอกเราว่าพระเจ้าสอนเราในเรื่องของการใช้ความเชื่อ ว่าเมื่อเราเกิดความหวัง ในวิญญาณของเรา เกิดความเชื่อตามมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องกล่าวออกมาด้วยคำพูดด้วย นะครับ เพราะว่าความเชื่อเนี่ยอยู่สองที่คือเชื่อที่หัวใจก็คือในวิญญาณ และอยู่ที่ปากของเรา เราทุกคนรอดเป็นคริสเตียนได้เนี่ยเพราะว่าเราเชื่อด้วยหัวใจว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายใช่ไหมครับ พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตาย และเราเองก็ได้กล่าวรับพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราเราทำสองส่วนนี้เราถึงรอด ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราอยากที่จะได้รับสิ่งต่างๆที่มาจากพระเจ้าผ่านทางความเชื่อเนี่ย เราก็ต้องทำอย่างเดียวกับที่เราได้รับความรอดก็คือว่าเราต้องเชื่อด้วยหัวใจ แล้วกล่าวรับด้วยปากเมื่อเรากล่าวรับด้วยปากเนี่ย จะเป็นการปลดปล่อยฤทธิเดชแห่งความเชื่อที่อยู่ภายในของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นประสบการณ์จริงในฝ่ายกายภาพนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะหายป่วยเนี่ย จำเป็นที่จะต้องรับฟังพระวจนะของพระเจ้าที่เกี่ยวกับการรักษา จนเกิดความหวังขึ้นมาว่าตัวเองจะหายป่วย นะครับเราต้องทำของเราเองคือเราต้องรับพระวจนะของพระเจ้า จนเกิดความหวังขึ้นมาสองเกิดความเชื่อตามมาว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้นั้นเนี่ย ต้องเกิดขึ้นแน่นอนเลย นะครับ ตรงนี้เราให้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้หรอก เราจะให้คนอื่นอธิษฐานเพื่อเราจะมีความเชื่อในความหวังในบางเรื่องเนี่ย ก็อาจจะได้แต่ว่าทางหลักที่พระเจ้าต้องการจะให้เรามีเนี่ยก็คือฟังรับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามา จนเกิดความหวังและความเชื่อ และพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เราเนี่ย ทำในสิ่งที่เราเชื่อก็คือว่ากล่าวออกมาว่า ต้องเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยเราจะขาดแคลนหรือเจอกับอะไรก็ตามเนี่ยให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อจากพระวจนะของพระเจ้าออกมา และถ้อยคำที่เรากล่าวออกมาเนี่ยจะเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของเรา จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายจากโรคที่เราเป็น หายจากความยากจนที่เรามี หายจากปัญหาที่เราเผชิญอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ อันแรกเลยที่ผมอยากจะแบ่งปันคือว่าการใช้ความเชื่อเนี่ยคืออะไรตามสิ่งที่พระคัมภีร์ได้ทรงสอนเรา นะครับ ทีนี้ถามว่ามาอันที่สองคือว่าแล้วความเชื่อที่เราใช้เนี่ยสัมพันธ์อะไรกับการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์บ้าง ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าพระคัมภีร์ก็ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราไม่เชื่อว่ามีการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เนี่ย การเทศนาของเราหรือว่าความเชื่อของเราเนี่ยก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้จากข้อพระคัมภีร์อันนี้เนี่ยก็คือว่าการที่เราใช้ความเชื่อในเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ จะต้องมีความสัมพันธ์กับการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์เสมอ จึงจะเป็นความเชื่อที่มีพลังและก่อให้เกิดผล และเป็นความเชื่อที่มีหลัก เพราะหลายครั้งเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยเรา ก็แค่นั้น แต่ว่าเรายังไม่เห็นผล เราอาจจะเชื่อด้วยใจ กล่าวรับด้วยปากแต่ไม่เห็นผล พี่น้องคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่าเราเชื่อนะเรากล่าวสารภาพถ้อยคำแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยยังมาไม่ถึงเราสักที ถ้าพี่น้องอยากจะให้สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมาถึงเราเร็วเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่ต้องทำอย่างที่พระคัมภีร์สอนเราคือว่าจะต้องเอาความเชื่อที่เรามีเนี่ยไปผูกกับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ด้วย เพราะนั่นคือทางออกทางเดียวที่พระเจ้าทำให้กับเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้น บนโลกใบนี้เนี่ยเกิดจากการที่พระเยซูทรงเสียสละเพื่อเรา การที่เราจะเป็นคนชอบธรรมได้เนี่ยพระเยซูต้องยอมเป็นคนอธรรมแทนเรา การที่เราจะหายจากความเจ็บป่วยได้เนี่ยพระเยซูต้องยอมป่วยแทนเราการที่เราจะเป็นคนที่มั่งมี ได้เนี่ย พระเยซูต้องยอมยากจนแทนเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราได้มาโดยพระคุณของพระเจ้าและเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยก็ล้วนแล้วผ่านมาทางการเสียสละของพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้นเลย ไม่มีสิ่งไหนที่เราได้รับมาด้วยความสามารถของเราเองแต่ได้มาโดยการเสียสละของพระเยซูคริสต์ นะครับอันนี้คือรากฐานความเชื่อที่สำคัญซึ่งหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมองข้ามไป เลยทำให้การใช้ความเชื่อของเราเนี่ยไม่เกิดผลอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองไปที่องค์พระเยซูคริสต์เราเห็นถึงการแลกเปลี่ยนที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเราเนี่ย ความเชื่อของเราก็จะเป็นความเชื่อที่มีหลัก และมีพลังทำให้เกิดผล นะครับและผมเชื่อว่า ข้อพระคัมภีร์ที่เราได้ศึกษากันในวันนี้เนี่ย จะทำให้เราเห็นถึงความจริงบางอย่างที่ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่เป็นไทมากขึ้นได้ นะครับ ผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะสอนเราในวันนี้เนี่ยก็คือว่าการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก มากถึงขั้นที่ว่าพระองค์บอกว่า ถ้าเราไม่เชื่อในเรื่องนี้เนี่ย การสอนที่เราสอนกันอยู่ทุกวันนี้หรือว่าการใช้ความเชื่อที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็ไร้ประโยชน์ อันที่หนึ่งคือว่าเราเข้าใจการใช้ความเชื่อหรือเปล่าว่าความเชื่อคืออะไรและเราจะใช้อย่างไร นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการที่เราจะใช้ความเชื่อเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีอันที่หนึ่งคือเราต้องรับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามา ในชีวิตของเรา ด้วยตัวของเราเองนะครับ จนเกิดความหวังขึ้นมาว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ย ต้องมีอยู่จริง ขั้นที่สองคือว่าเราจะเกิดความเชื่อตามมาว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ย ยังไงต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากข้างในเรา เราจะรับรู้จากข้างในเราว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเราถึงขั้นนี้ได้เนี่ยให้เราทำอีกขั้นหนึ่งคือขั้นที่3ก็คือขั้นที่เรากล่าวสารภาพถ้อยคำความเชื่อ ทำอย่างที่พระเจ้าทำตามแบบของพระองค์นะครับเมื่อเรากล่าวออกมาเนี่ย จะเป็นการปลดปล่อยฤทธิ์เดชแห่งความเชื่อที่อยู่ภายในเนี่ยให้เป็นประสบการณ์จริงในฝ่ายกายภาพ คำที่เราพูดออกมาจากปากของเราด้วยความเชื่อเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เลยต้องเน้นว่าความเป็นและความตายเนี่ยอยู่ที่อำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมัน ต้องกินผลของมัน คือเราต้องกินผลในสิ่งที่เรากล่าวออกมา เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องกล่าวในสิ่งที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่า สภาพภายนอกของเรา สภาพจิตใจของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยให้เรากล่าวถึงความสมบูรณ์แบบในฝ่ายวิญญาณ ออกมาเสมอนะครับถ้าจะพูดหรือจะกล่าวสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้พูดหรือกล่าวในสิ่งที่สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ หรือตามพระวจนะของพระเจ้าเสมอเลยเราจะไม่กล่าวตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น จริงกับร่างกายหรือว่าจิตใจของเราแต่เราจะกล่าวในความจริงในฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แล้วเราทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะดึงความเชื่อที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยให้เป็นประสบการณ์จริงในฝ่ายกายภาพ เราจะพบว่าเราจะเป็นคนที่ชอบธรรม เป็นคนดีมากขึ้นเป็นคนที่หายป่วยได้ นะครับ ไม่ต้องให้ใครอธิษฐานเผื่อเราก็ได้ แค่เราเชื่อด้วยใจและเรากล่าวรับด้วยปากเนี่ยเราก็สามารถที่จะหายป่วยด้วยตัวของเราเองเราก็สามารถที่จะเป็นคนที่มีอย่างเกินพอได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับ ทีนี้อันแรกคือการใช้ความเชื่อ ส่วนอันที่สองก็คือว่าการใช้ความเชื่อของเราเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อในการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์เสมอเลยในทุกๆความเชื่อเลยนะครับ จะต้องเอาไปเชื่อมโยงกับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เสมอเพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคือสิ่งเดียวที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เป็นทางออกทางเดียวที่พระเจ้าประทานให้กับเราเพื่อให้เราสามารถ มีหรือเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าอยากให้เรามีหรือเป็นได้ ผ่านมาทางพระเยซู เราต้องเห็นว่าสิ่งดีๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยโดยพระคุณของพระเจ้าเนี่ย เป็นเพราะพระเยซูทรงจ่ายราคาสิ่งนั้นให้กับเราและเมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งที่พระเยซูจ่ายเนี่ยคือสิ่งที่เราได้รับมาด้วยความเชื่อเนี่ย เราก็จะมีความเชื่อที่มีหลักและมีความเข้มแข็งและก่อให้เกิดผลในที่สุด นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ได้ทรงสอนเราให้เราเข้าใจถึงความจริงที่พระองค์ บอกไว้ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ในพระคัมภีร์ในจดหมายฝาก ผมอธิษฐานนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านในที่นี้เนี่ยรวมถึงที่มีโอกาสได้ฟังอยู่ในเวลานี้เนี่ยได้รับความสว่างจากพระเจ้าในด้านนี้ จากข้อพระคัมภีร์ที่เราศึกษากันใน1โครินธ์บทที่15ข้อที่13กับ14เนี่ย ทำให้เราเข้าใจว่าพระองค์ทรงรักพวกเรามาก และพระองค์ปรารถนาที่จะให้พวกเราทุกคนเนี่ย มีสิ่งดีๆในชีวิตอย่างที่พระองค์อยากจะให้เรามีเราเป็นและขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงทำแล้ว ผ่านทางการเสียสละของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ลูกอธิษฐานขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความเชื่อในการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นความเชื่อหลักความเชื่อเดียวที่พระองค์ต้องการที่จะให้ลูกของพระองค์ทุกคนเนี่ยได้รับ และเมื่อเรามีความเชื่อในการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ย เราก็จะมีความหวังว่า ทุกอย่างที่พระองค์ทรงสัญญาไว้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความเชื่อที่แท้จริงของลูก และลูกจะทำในส่วนของลูกคือลูกจะกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อออกมา กล่าวสารภาพถ้อยคำแห่งความเชื่อออกมา อย่างที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้และลูกจะได้รับตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ทุกอย่างทุกประการ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านในเวลานี้ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ที่กำลังขาดแคลน ที่กำลังประสบกับปัญหาอยู่ในเวลานี้ขอพระวจนะแห่งความจริงของพระองค์ได้เข้าไปในหัวใจของเขา ก่อให้เขาเกิดความหวัง และมีความเชื่อบนความหวังนั้น และขอให้เขากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อนั้นออกมาและขอให้เขาได้รับตามที่เขากล่าวทุกอย่างทุกประการ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ได้มีโอกาสมา ร่วมกันในช่วงบ่ายวันนี้แล้วก็ศึกษาสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะสอนเรา นะครับผมเชื่อว่าในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเรามากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่เราจะสามารถเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นตัวแทนที่ดีของพระเจ้าให้กับ คนที่เป็นคริสเตียนแล้วหรือคนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ยให้เขาได้เห็นถึงความดีของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ